สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมอยู่เทิงหอโหวดครับ โหวดเมืองร้อยเอ็ดนะครับเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็เปิดให้เขาชมครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ว่างๆก็แวะมาชมมาเที่ยวกันได้ครับ ตามผมมาเลยผมสิพาไปชมครับ
สีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโศกไก่ผู้โอกตื่นข้าวสาร แม่มันตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัว ดอกบัวตื่นพระเจ้า มาเท่าตื่นลิงโท ให้เจ้าเป็นคู่ครอง
มาด่านบนแล้วครับ ก็จะมาลง ลงชื่อคนเดียวทั้งเป็นทีมนะครับ
เออนี่ครับ เดี๋ยววัดอุณหภูมิอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ตากแดดมา
เดินอ้อมไปแล้วเข้ามาใหม่
นี่คือวัดอุณหภูมิมันขึ้นสูงนะครับต้องเดินอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมตากแดดมาครับ โอเคครับ ได้สามสิบหกผ่านครับ บนตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องซื้อตั๋วนะครับคนละห้าสิบบาท นี่ก็เป็นด้านในครับผม ตามมาเลยครับ นี่ครับโบสถ์น้อยครับ เรียกโบสถ์นะครับ สแกนบัตร ครับ แล้วก็รับบัตรแล้วก็เข้าห้องลิฟต์ครับผมจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการนะครับขึ้นลิฟต์ ว้าว ยินดี ขอบคุณครับ โอ้ตอนนี้เราอยู่สั้นที่สามสิบเอ็ดครับผม สร้างขึ้นมาถึงยอดหอโหวดแล้วครับผม สั้นที่สามสิบเอ็ดครับ สวยมากครับโอ้ ว้าว ลิงหิวน้ำ นี่บึงพลาญชัยครับผม สวยงามเลยทีเดียว
ยามมาทำบุญสร้างทานกุศลเททอด กลอนอุบายหมายสืบ นี้เป็นที่ตั้งของงานสืบต่อ บ่รอหลีกว่างความทางได้สืบสาน กิจการขอให้ดีไปหน้า
อันนี้ชั้นที่สามสิบห้าแล้วด้วยครับ โอ้เก่งเก่งตบมือตบมือ มาชั้นที่สามสิบห้านะครับจะเป็นกระจกสกายวอล์กแล้วก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าครับผม ร้านผ้าไทยครับ ครับ ว้าว นี่งานทำมือครับผม นี่ครับฝีมือคนทำ มันธรรมดาครับขายขายนะครับตัวน้อยๆข้างล่างนี่
สองพันห้าครับผม
สองพันห้าครับโอ้จากลวดเพิ่มมูลค่าครับผม สุดยอดสุดยอด โอ้งานลวดพี่น้อง สุดยอดเลยอย่ามาเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อลวดครับผมโอ้ย โอ้ ใส่เทคโนโลยีซอยครับเป็นบริพันธ์โดนสว่านข่วงเลย ตัดอ๋อ แก้วแก้ว ร้านกาแฟด้วยครับผม ร้านกาแฟชั้นสาม อันนี้ก็มีบริการน้ำขายเครื่องดื่มขายอาหาร ลงลิฟต์ลงลิฟต์ดีกว่า ว้ายผู้ได้สียางอยู่ มันไก่ๆเลย ลงแล้วเด้อครับ โอ้งามงามพี่น้อง ว่างกันมาเที่ยวเด้อเมืองร้อยเอ็ดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ อินดี้อิสาน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ